สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลดาวโจนส์เราเมื่อคืนก็เข้ามาทางเลขฟันแล้วก็เลขโจรครับก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ผลออกเมื่อคืนนะครับสี่สองศูนย์นะครับ บนนะครับและล่างศูนย์แปดนะครับก็เข้าตัวเจาะศูนย์แปดนะครับถ้าท่านใดนะครับ วิ่งเรื่อยๆก็ได้เด้งๆเลยนะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับทุกท่านนะ คืนวันที่สิบหกนะครับทุกท่าน ผมเดินเขียนให้เลยนะครับ เลขเรียนนะครับทุกท่าน ผมยังให้เป็น ศูนย์นี่ก็หนึ่งนะครับทุกท่านนะ ผมคิดว่าน่าจะมาอีกนะครับคืนนี้นะครับ ตัวฟันจอนะครับ ผมให้ไว้นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์หกนะครับ ทุกท่านทันกันนะครับไม่ไวไปนะ ศูนย์เก้านะครับ และศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับพูดผิดต้อง ขออภัยด้วยนะครับ และหนึ่งเจ็ดนะครับ นักเรียนนะครับผมฟันให้เป็นศูนย์นะครับ ตัวเจาะนะครับสองตัวผมให้เป็น ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดนะครับ และหนึ่งเก้านะครับ เลขสามตัวนะครับผมให้ทุกท่านไว้เป็นสี่ชุดนะครับ สี่ศูนย์เก้าเลยนะครับ สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ สี่หนึ่ง อ่าสี่หนึ่งแปดนะครับทุกท่านนะ และ สี่หนึ่งเก้านะครับ เลขสามตัวก็ตามเลขฟันเลยนะครับทุกท่านนะ ผลสามล็อตเมื่อคืนเราก็ ปังๆนะครับทุกท่านนะเข้าตัวเจาะ สอง ลัดและ เลขฟันหนึ่งลัดนะครับก็มาดูผลกันก่อนนะครับทุกท่าน เยอรมันนะครับทุกท่าน บนออกสามเจ็ดห้านะครับล่างสามหนึ่งนะครับตัวนี้เข้าเลขฟันนะครับทุกท่าน รัสเซียนะครับ ห้าหกเก้านะครับและห้าเก้านะครับ เข้าตัวเจาะนะครับทุกท่าน ตัวห้าเก้านะครับ อังกฤษนะครับ สองห้าสองนะครับบนและล่างห้าสี่นะครับ ก็เข้าตัวเจาะสองห้านะครับทุกท่าน ก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับทุกท่าน 16 ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ เรามาดูเยอรมันกันก่อนนะครับ ผมวางเลขเด่นให้นะครับเจ็ดและสองนะครับ ตัวฟันนะครับทุกท่านผมให้เป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และเจ็ดแปดนะครับ สองหนึ่งนะครับ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ และสองแปดนะครับ ฟันเจ็ดให้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ผมฟันสองตัวให้นะครับเจ็ดสามนะครับ เจ็ดแปด สองหนึ่งและสองศูนย์นะครับ เลขสามตัวนะครับสี่ชุดนะครับ แปดเจ็ดสามนะครับ แปดเจ็ดแปดนะครับ แปดสองหนึ่งนะครับและ แปดสองศูนย์นะครับก็ตามเลขฟันเลยนะครับทุกท่าน รัสเซียนะครับ ห้ากับสามนะครับเลขเด่นนะครับ สองตัวนะครับฟันให้ห้าสองนะครับ ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก และ ห้าเก้านะครับ สามสองนะครับ สามห้านะครับ สามสี่นะครับ สามหก และสามเก้านะครับ การจดกันทันนะครับ ผมฟันให้นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ฟันสองตัวให้นะครับ ห้าสองนะครับ ห้าสี่นะครับ สามสองและสามสี่นะครับท่าน เลขสามตัว สี่ชุดนะครับ ผมให้ไว้เป็นสี่ห้าสองนะครับ สี่ห้าสี่นะครับ สี่สามสองนะครับและ สี่สามสี่นะครับ ทุกท่านจดกันทันนะครับเอา มาดูรัฐสุดท้ายนะครับอังกฤษนะครับ ให้สองกับเจ็ดนะครับ ตัวจอนะครับ สองหกนะครับ สองห้า สองสี่ สองเก้า และสองแปดนะครับ เจ็ดหกนะครับ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสองนะครับ และเจ็ดแปดนะครับ ผมฟันสองให้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ พันสองตัวให้นะครับสองหกนะครับ สองเก้านะครับ เจ็ดหกนะครับ เจ็ดแปดนะครับ เลขสามตัวนะครับผมฟันให้เป็น เก้าสองหกนะครับตามเลขฟันเลยนะครับท่าน เก้าสองเก้านะ เก้า เก้าเจ็ดหกนะครับ และเก้าเจ็ดแปดนะครับท่าน ผมก็ขออวยพรให้ด้วยนะครับโชคดีนะครับถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ